ไอ้กูปล้นกันมาอีกแล้วอีเหี้ยหกร้อยเก้าสิบป่ะวะ จะซื้อก็ซื้อมันมันจะไม่ซื้อก็ไม่ได้อะนะพอดีว่ากูก็เผลอกดคูปองส่วนลดซื้อไปแล้วไงตอนนั้นน่ะเออกูเลยต้องซื้อตัวเหี้ยนี่มาด้วยเพราะงั้นเออไม่ไม่ไม่โกรธกันนะถือว่าคุ้มๆนะ เออนี่ดูดิมันเท่นะเว้ยโอ้โหถือสามดาบกูจะเป็นโซโลเก้าขุนเขาแปดสีทันดอน <laughs> เออรู้รู้จักเหรอสหัสโลกธาตุอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดยังไงกูยังจำชื่อท่าแม่งไม่ได้เลยเนี่ยเอ้ย ถึงเวลาแล้วล่ะไปลุย ป่าซะด้วยดิฮึบฮึบวับ แล้วไหนอีกสองดาบกูอยู่ไหนโอ้ยกระตุกเกินไอ้เหี้ยโอ้ยกระตุกจังเลย นี่แน่ นี่ อืม ถือว่าทำที่ ยังตายอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างหือลือเหิมเกริมนะเหิมเกริมฮึบแทงแม่งเลยเลยยืนเท่ๆแล้วกดวาร์ปโชว์หนึ่งทีไม่ได้เป็นการบูลลี่แต่อย่างใดแค่เห็น skin เฉยๆ กูจะแทงเสียบเสียบหมาป่า สวยขนาดนี้แต่อายุเยอะชิบหาย เรียวมากเป็นแล้ววะกูเป็นดอไอ้เหี้ยมึงก็อ่านชื่อกูสิตาที่แล้วก็เอาแต่กูมึงคิดไปเองหรือเปล่าหรือมึงแค่มาโดนวิถีดาบกูเฉยๆอ่ะเออนี่แน่ไอ้เหี้ยมีแต่คนมาเดินโดนวิถีดาบกูกูไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย มึงก็คิดไปเองไอ้เหี้ย มาแล้ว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 ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วเจอกัน เว็บห้าเว็บเว็บจ้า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 เออโดนไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกระบวนท่ากู นี่กระบวนท่าที่ร่ำเรียนมาเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนดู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 อืม
命
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
を捨てる覚悟はある。
มองไม่เห็นน่ะ
仏であろうと鬼であろうと
มองไม่เห็นอยู่ตรงไหน
止められはせん。
ตรงนี้นี่เอง แทงแม่งเลยเหี้ยยังยังนี่เป็นกระบวนท่าที่หนึ่งแทงอย่างเดียวเหี้ย เฮ้ยเขาจะเขาจะแบบไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ลิเลียมันมันหลบกูเขามากับผัวเขาเขาเขาคงฟ้องผัวแล้วแหละชวนเลย เขาเขาคงฟ้องผัวว่าเธอเธอเธอมันเอากูแล้วช่วยด้วย โดนกูแน่เหี้ยกูเห็นอยู่ข้างในนะไอสัตว์ใครอยู่ตรงนั้นน่ะไอสัตว์นี่ไงเฮ้ย อย่าฮึบอย่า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 เฮ้ยอย่าไปตายเลยมึงอะลาก่อน แม่ แม่เฮ้ยฟึบเจ้าเว็บเจ้าเว็บโอ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ย เพลงดาบชิวเอสเอ็นหรือว่าเท่าสิบเอ็ดพี่รุ่นกระดำแทง หนีดิรอเฮียอะไรไอ้สัตว์เออนี่เจอกูจะเว็บเออเออ กูเห็นใครนะเก้าขุนเขาแปดสีทันดอนเออจิ้มอ้าวอ้าวเฮ้ยตายแล้ว จบเกมแล้วดิ เรียบร้อย จบเกมแล้ว เรียบร้อย